เยอะมากแล้วก็ มี น่าจะเป็นอาหารจีนนะ ปลาอบแห้งนะครับ ปลาหมึก 5,000 กีบ หมูยอ มีน่องไก่ มีหมูยออันใหญ่มากเลย นี่หมูยอมันก็มาครับ
จะเป็นน้ำพริกผักเนี่ยน้ำพริกผักน้ำพริกปูแบบนี้ค่ะ น้ำพริกเจียวบองน้ำพริกปูน้ำพริกผัก ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวจิ้มชิมได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นไข่บดไข่ผง
ไข่บดเอาสาหร่าย
เอาไปโรยข้าวแค่โรยกับข้าวกับข้าวเหนียวสวย
ก้นหน่อย อันนี้ขนมอะไร อันนี้เพื่อนเนี่ย
อันนี้เป็นขนม ขี้หนูหรือขนมน้ำตาลอ้อยก็จะห
น่าทานครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมาชิม
不就很那呢
อันนี้ใหญ่มากเลย
Great.
คน